ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาสู่เล่าให้ฟัง episode ที่2นะคะ ก็คือ episode แรกอะเราก็ได้แบบเท้าความไปแล้วเนาะเกี่ยวกับว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์งานได้งานแล้วก็โดนเทนะคะ แบบโดนบริษัทเทแบบอยู่แบบบอกว่าจะจ้างแล้วก็เปลี่ยนใจอะไรเงี้ยเราก็จะมาสู่ episode ที่2กัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนค่อนข้างเป็นประเด็นที่เจาะลึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมานะคะ ก็คือส่วนตัวเคยโดนเลิกจ้างมา2ครั้งนะคะ ก็เป็นในระยะเวลา ประมาณ 3 ปีแรกของการทำงานนะ ก็โดนเลิกจ้างไป2ครั้ง ซึ่งทีเนี้ยคือความจริงอะมันมีกฎหมายรองรับ แต่ว่า หลายๆคนอะถ้าเหมือนแบบไม่เคยเจอกับตัวเอง หรือแบบไม่ได้สนใจเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายของการเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวเราเองเนี่ย ตัวทรายเนี่ยก็เคย แบบตอนแรกก็แบบไม่ได้รู้เยอะมากนะ แต่เหมือนมันพอเหมือนมันเราต้องเจอเยอะอะไรเงี้ย คือรู้ basic เพราะว่าเคยทำงานเกี่ยวกับแบบ แรงงานข้ามชาติกฎหมาย แบบกฎหมายแรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เราเหมือนแบบพอรู้บ้าง แต่ก็แบบไม่ได้รู้ขนาดนั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ คือตอนทรายทำที่แรกนะคะ ก็คือทำได้ปีครึ่งแล้วก็แบบจบด้วยดีใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอบริษัทที่2ที่เคยทำนะคะ ก็คือเคยพูดไปใน episode 1แหละ ก็คือเหมือนเราอ่ะ เหมือนไปแจ้งเขาจะออกล่วงหน้าก่อนใช่ปะ แต่พอแบบครบ ตอนนั้นยังทำ100ไม่ถึง20วันแล้วก็คือแบบ อารมณ์แบบโดนเลิกจ้าง แต่ว่าตอนนั้นคือ เฮ้ย ถ้านับจริงๆก็คือโดนเลิกจ้าง3ครั้งนะ แต่ว่าครั้งแรกมันดูเป็นไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราอะ ยังแบบทำงานไม่ถึง120วันนะคะ ทำให้เหมือนเราแบบไม่สามารถ เรียกร้องอะไรได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเคยสำหรับบริษัทเนี้ยที่ทำไม่ถึง120วันเคยพูดไปแล้วใน episode 1นะคะ ก็จะไม่พูดเยอะ แล้วทีนี้ก็เหมือนหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเหมือนไปทำที่หนึ่ง ตอนนั้นทำได้ประมาณ8เดือน ก็คือเป็นบริษัทใหม่นะคะ ก็คือเล็กมาก แล้วก็เหมือนแบบพนักงานในฝ่ายเราก็มีแบบแค่เราคนเดียวตอนเราเข้าไปนะคะ ก็คือเหมือนแบบไปอยู่ตั้งแต่เขาแบบเริ่มเปิดบริษัทอะไรอย่างนี้เลย เราก็คือเหมือนตอนแรกก็ตกลงกันว่าอ่ะทดลองงาน3เดือนนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ เหมือนตอนเดือนที่แรกอะเขาก็มีประเมินงาน เดือนที่2ก็เหมือนจะมีจำไม่ได้นะ แต่ว่าเหมือนตอนครบ3เดือนอะเขาไม่ได้พูดอะไร เราก็เข้าใจว่าเหมือนเราผ่านแล้วใช่ไหม พอเราก็ทำงานไปเรื่อย เราก็ทำไปจนครบ8เดือนแหละ เราก็อยู่ก็เหมือนว่า เดือนที่8อยู่มาวันหนึ่งเขาก็แบบเหมือน เรียกไปคุยแล้วก็บอกว่า เออเนี่ยคือเขาจะเลิกจ้างเรา แล้วสาเหตุมันค่อนข้างเป็น สาเหตุที่มันค่อนข้างถือว่าไม่ professional แหละ แล้วก็ค่อนข้าง childish แต่คือแบบเข้าใจป่ะว่ามันเป็นบริษัทเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คือจะทำอะไรก็ได้เขาเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็คือเหตุผลที่แบบโดนให้ออกตอนนั้นก็คือว่า เหมือนเขาบอกว่าเหมือนผู้ใหญ่ในบริษัทอะไม่ชอบเราแต่ความจริงอะผู้ใหญ่คนนั้นเราแบบไม่ได้ทำงานด้วยนะคะ คือเหมือนเขาอะเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยอาจเจอเราแค่ 2-3 ครั้งปกติถ้า 2-3 ครั้งที่เจอกันก็คือแบบคุยกันแบบสั้นๆมากไม่เคยทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นแบบแค่แบบข้ออ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ใช่ไหมคะก็คือตอนนั้นทำมา8เดือนซึ่งมันก็คือเกิน120วันแล้วตอนนี้คือจุดสำคัญนะคะก็คือถ้าสมมติเราทำแค่สมมติแบบแค่ขาดไปวันเดียว119วันเนี่ยเราก็คือไม่ได้อะไรนะเพราะมันยังไม่ถือว่าสถานะเข้าไปเป็นแบบลูกจ้างไปเป็นพนักงานของเขาแต่พอ120วันปุ๊บ มันจะเปลี่ยนไปก็คือตอนนั้นทำมา8เดือนใช่ปะ ก็คือตามกฎหมายมันบอกว่าถ้าทำมา120วัน ขึ้นไปแต่แบบไม่เกิน1ปีมั้งคือเราจำทั้งหมดระยะเวลาทั้งหมดไม่ได้นะคะแต่ว่ามันก็ต้องได้ค่าชดเชยนะคะค่าบอกเลิกจ้างใช่ไหม ก็คือตอนนั้นทำมา8เดือนก็ได้ค่า จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะแต่ก็คือเงินเดือนชดเชย1เดือนนะคะก็คือ1งวดเงินเดือนก็คือเช่น ตอนนั้นคือเหมือนตอนที่เขาแบบเสนอให้เราออกอะเขาก็บอกเลยว่าโอเคเดือนนี้เราจะได้เงินเดือนปกติแล้วก็จะได้ค่าชดเชย1เดือนใช่ไหมแล้วตอนนั้นเขาเหมือนแบบบอกเราแค่ล่วงหน้าประมาณอาทิตย์เดียวมั้ง ก็คือเหมือนบอกว่าให้ทำถึงอาทิตย์หน้าแต่พอเอาจริงๆอะไม่ถึงอาทิตย์เดียวประมาณแบบทำไป 3-4 วันเขาก็เปลี่ยนใจแล้วก็เหมือนแบบบอกว่าเออไม่ต้องเข้ามาแล้วนะให้มาเก็บของอะไรเงี้ยก็คือมันค่อนข้างสั้นกว่าวันที่ตกลงไว้คือตอนนั้นอะเราแบบไม่ค่อยรู้รายละเอียดเยอะมากเพราะว่า มันเป็นงานแรกที่แบบโดนเลิกจ้างแบบเป็น official ใช่ไหมแล้วพอเขาเสนอมาว่าโอเคอยู่ได้เงินเดือนนะซึ่งมันก็ต้องได้อยู่แล้วพอเดือนนั้นอะเราทำถึงแบบ สิ้นเดือนอะเออมันก็ต้องได้อยู่แล้วเราก็ได้เงินชดเชย1เดือนซึ่งมันก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะเขาเลิกจ้างใช่ไหมตามกฎหมายไม่งั้นถ้าเขาไม่ให้อะเราก็ต้องแบบไปฟ้องร้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงตอนต่อไปแล้วทีนี้ก็คือตอนนั้นอะพอรู้มาว่าแบบได้แค่นั้นก็เออค่อนข้างพอใจแต่ตอนนั้นก็มีปรึกษาเพื่อนว่าเออเขาเลิกจ้างอะไรเงี้ยมันทำอะไรได้ไหมแต่คือ จะจำได้ก็เหมือนมันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมเราตอนนั้นที่สำคัญก็คือเหมือนไม่ได้เซ็นสัญญาด้วยแต่เอาจริงพออะได้เลิกจ้างตอนนั้นก็คือ เงินชดเชย1เดือนเงินเดือนโอเคตอนนั้นก็โอเคจบไปก็คือ ก็รับเงินมาแล้วตอนแรกเขาบอกว่าจะขอจ่ายอีกสิ้นเดือนนึงเราก็แบบเออช่วยจ่ายมาได้ไหมเพราะแบบไม่ค่อยสบายใจที่จะรอคือเราก็อยากให้เขาจ่ายแบบให้มันจบๆไปไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งกังวลไปอีกเดือนนึงว่าเขาจะจ่ายเขาจะไม่จ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะว่าความจริงเงินเลิกจ้างมันควรจะแบบจ่ายพร้อมวันที่ออกหรืออะไรเงี้ยแบบงวดเงินเดือนซึ่งทีนี้ก็คือ เราของกรณีเนี่ย เราก็แบบหลังจากเราก็เลยแบบศึกษากฎหมายแบบเยอะขึ้นมากๆนะคะแบบเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานแล้วก็เหมือนว่า ประมาณ1ปี หรือแบบ2ปีหลังจากนั้นก็เลยกลับมานั่งคิดไปว่าเฮ้ยตอนนั้นอ่ะเขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้า คือปกติอะมันต้องบอกแบบเลิกจ้าง1รอบเงินเดือนใช่ไหมคะ เช่นถ้าสมมติเราเนี่ยได้รับเงินเดือนทุกๆรอบ30วันคือเดือนละครั้ง เขาก็ต้องบอกล่วงหน้าเรา30วัน แต่ว่าหรือถ้าสมมติเราแบบหรือใครที่ได้แบบเงินเดือนทุกๆ15วันอะไรเงี้ย เขาก็ต้องบอกเลิกจ้างแบบล่วงหน้า15วันก็คือ1รอบเงินเดือนของใคร แบบเรารับเงินเดือนแบบเขาก็ต้องแบบบอกตามระยะเวลานั้น แล้วของเราคือตอนนั้นอะเขาไม่ได้บอกเลิกจ้างแบบล่วงหน้า1เดือนนะ คือเขาแบบประมาณบอกสัปดาห์เดียวแล้วก็ให้ออกเลย ซึ่งสิ่งที่เราพลาดไปก็คือตอนนั้นอะมันต้องได้ ค่า คือภาษาบ้านๆเขาจะเรียกว่าค่าตกใจใช่ปะ แต่มันก็คือ ค่าชดเชยการบอกกล่าวล่วงหน้า อันนี้แบบชื่อเป็นทางการเนาะ คือเพราะว่าตามกฎหมายแล้วอะเขาต้องบอกล่วงหน้า แล้วทีนี้ก็คือเราอะมารู้ค่อนข้างช้าไป คือตอนนั้นเหมือนแบบพอแบบออกมาแล้วเราก็แบบปล่อยๆไป เราก็คืออยากลืม เราก็วุ่นวายกับการหางาน ก็เลยแบบไม่ได้สนใจ แล้วแบบมันพอมานึกได้ มันก็แบบผ่านไปเป็นปี2ปีแหละ จะให้แบบไปทวงเขา ก็แบบคงทำไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นเราก็ตกลงว่าอ่ะโอเคเอาเท่าที่เขาให้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นแบบการผิดพลาดครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าโดนเลิกจ้างนะคะ สิ่งที่ต้องได้ก็คือ เงินเดือนชดเชย1รอบเงินเดือน เขาต้องบอกกล่าวล่วงหน้า1เดือนนะคะ แล้วถ้าอันนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เช่น ถ้าสมมติเขาบอกกล่าวล่วงหน้า1เดือนใช่ไหม แล้วเราก็ไปออกอีกเดือนหนึ่งอะ คือรู้แล้วอีก1เดือนจะออกเนี่ย เราก็จะได้แค่เงินชดเชยอย่างเดียว เราจะไม่ได้ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า แต่ถ้าเขาแบบไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า เราจะแบบอย่างเช่นแบบอาทิตย์หน้าให้ออกเลย ก็คือต้องได้แบบค่าชดเชย แล้วก็ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าด้วย ก็คือมันจะมีกรณีนี้นะคะ แล้วก็คือตอนนั้นก็คือพอมารู้ก็คือแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็เลยปล่อยไปนะคะ ก็ถือว่าเราพลาด แต่ก็คือหลังจากนั้นก็แบบ ศึกษากฎหมายมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ก็คือแบบรู้แล้วว่าแบบบริษัททำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ เรื่อง120วันก่อนนะคะ คือเราไม่ใช่นักกฎหมายนะ แต่อันนี้ก็คือจากที่เราศึกษามา แล้วก็แบบที่เราเข้าใจมานะคะ ก็คือตามกฎหมายอ่ะ มันไม่ได้กำหนดว่ามันต้องฝึกงาน100ทดลองงาน120วันนะคะ แต่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นช่องว่างทางกฎหมายอะที่บริษัทเข้ามาใช้โอกาสนี้ในการแบบทดสอบพนักงานว่าแบบจะเข้ากับบริษัทได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วแบบส่วนมากบริษัทก็เลยจะแบบให้ทดลองงานกัน3เดือนใช่ไหม เพราะมันก็คือประมาณ90วัน มันก็จะไม่เกิน120วัน พอแบบ4เดือน5เดือนอะไรเงี้ย มันจะเริ่มเกินมาแล้ว แล้วมันก็จะแบบพอ110วันปุ๊บ มันก็คือสถานะเราคือเป็นพนักงานบริษัททันที มันก็จะทำให้เขาต้องจ่ายเงินชดเชย ถ้าสุดท้ายเราไม่ผ่านทดลองงาน อันนี้ก็คือเป็นแบบที่เราเข้าใจมาใช่ไหมคะ แล้วจบไปที่นั่น เราก็คือมาเจออีกบริษัทหนึ่ง ก็คือที่นั่นก็คือตกลงกันว่าทดลองงาน3เดือนใช่ไหม เหมือนกัน แล้วก็โอเค เราก็แบบตกลงทดลองงาน เราก็คือ มันก็จะมีแบบว่าโอเค ปกติก็คือทดลองงานเงินเดือนเท่านี้ เราสมมติถ้าผ่านเราจะได้เงินเดิมเพิ่มไหมมันก็จะคุยกันแต่แรกเนาะอย่างที่เนี่ย ก็คือตกลงกันไว้ว่าถ้าผ่านทดลองงานเราจะได้เงินเดือนขึ้น แต่มันก็จะมีที่ที่แบบไม่ให้ขึ้นเหมือนกันนะก็คือแบบแล้วแต่ว่าจะคุยกันยังไงแล้ว เหมือนเขาก็มาประเมินเราแค่ตอนช่วงเดือนแรก แล้วเดือนแรกก็คือเขาก็ไม่ได้ตำหนิ performance อะไรเรามากแค่เหมือนเราก็แบบอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบเราเป็นคนนอนดึกเราก็เลยชอบทำงานตอนดึกๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยบอกเขาว่าเออแต่เราพยายามจะปรับอยู่ว่าแบบให้มันทำงานตรงเวลาคือตอนกลางวันเราก็ทำแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ alert เท่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่เราก็คือพยายามปรับให้มันแบบเออ alert เวลาทำงานตรงกับทุกคนอะไรอย่างงี้แล้วหลังจากนั้นเดือนที่2ไม่มีประเมินเดือนที่3มาทีเดียวเลยแล้วก็เหมือนว่า แต่ก็คืออ่ะเขาก็ประเมินบอกว่า คือตอนเนี้ยยังไม่ผ่านเนาะแต่ว่า ยังขอ ยืดทดลองงานออกไปเป็น4เดือนก็คือขอยืดออกไปอีกเดือนหนึ่ง เราก็เลยแบบว่า ก็โอเคก็ได้ค่ะก็เออก็ยืดไปเพราะว่าคือเราก็ไม่มีอะไรเสียคือเราก็ถ้าสมมุติไม่ได้เราก็ต้องแบบใช้เวลาหางานอยู่ดีอย่างน้อยก็คือได้เงินเดือนไปอีกเดือนนึงก็แบบ save ก่อนอะไรเงี้ยจนกว่าจะได้งานใหม่คือก่อนหน้านี้เราถามเขาว่าถ้าไม่ผ่านทดลองงานอะเขาจะบอกล่วงหน้า30วันไหมหรือว่า เขาจะแบบทำเหมือนรอบที่แล้วที่แบบอยู่แบบไม่ผ่านก็แบบเหมือนมา แจ้งแล้วก็คือจะให้ออกเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเข้าใจปะ แล้วเหมือนแบบตอนนั้นอะคือเหมือนเขาก็คงคิดว่าเราคงไม่ได้จะถามอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ก็คือปกติมันก็คือตามมารยาทอะมันต้องแจ้งล่วงหน้า1เดือนเหมือนที่เราต้องแจ้งออกจากบริษัท1เดือนอะไรเงี้ย ก็ เหมือนเราก็คือถามเขาไปแล้วเขาก็เลยเหมือนขอเวลาไปคิดก่อนอย่างงี้คือเขาบอกว่า ให้เรา2 option แรกนะคะก็คือตอนนี้รู้เอาผลตอนนี้เลยแบบไม่ต้องต่อทดลองงานอีก1เดือนก็คือไม่ผ่านสิ้นเดือนหน้าก็ออกเลยถือว่าเนี้ยเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้า30วัน เราก็แบบ แต่ตอนแรกไม่ได้พูดอย่างงี้ไงตอนแรกบอกว่าจะยืดทดลองงานออกไปแล้วก็คืออ่ะบอกไม่ผ่านแต่ว่าเราถืออันนี้เป็นการบอกล่วงหน้า30วันหรือ option ที่2ก็คือจะยืดทดลองงานออกไปแล้วก็พอครบ1เดือนก็ค่อยมาคุยกันว่าจะผ่านไม่ผ่านแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็จะให้ออกเลยนะก็คือ option แรกจากที่ option แรกก็คืออันเดิมแต่ว่า เหมือนแบบ เพิ่มเข้ามาก็คือว่า ให้เอาผลเดิมเลยแล้วก็ให้ไปออกอีก1เดือนล่วงหน้า จากผลเดิมที่รู้แล้วว่าไม่ผ่านแต่ว่าจะไม่มีการทดลองงานใช่ไหมแล้วก็ อ่ะอีก1เดือนค่อยออกกับ อันที่2ก็คือ ไปลุ้นผลเอาอีก1เดือนข้างหน้าแต่ว่าสมมติถ้าไม่ผ่านก็ต้องออกเลยคือตอนนั้นในหัวเราก็คิดว่าแบบ ก็เหมือนผลมันก็คือเท่ากับอีก1เดือนล่วงหน้ามันก็คือถ้าผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งมันมีแนวโน้มจะไปไม่ผ่านอยู่แล้วก็คืออีก1เดือนข้างหน้าเราก็ต้องออกอยู่ดีอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนว่า ตอนนั้นก็คือเริ่มไม่โอเคแล้ว เพราะว่ามันก็คือตามปกติเป็นคนบอกล่วงหน้า1เดือน แล้วอันนี้ก็แบบ อะไรก็ไม่รู้ไง แล้วก็ ไม่เป็นไร ก็เลยโอเคตกลงทดลองงานต่อ เราก็ยืดทดลองงานไป แล้วก็แบบ คืองานมันเยอะแหละ เราก็แบบ คือส่วนตัวเราว่าเรา performance ดีนะ แต่ก็แต่ถ้าเขาคิดว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่ความพีคมันอยู่ตอนครบ4เดือนค่ะ ก็เหมือนแบบตอนนั้นมันครบ4เดือนใช่ปะ เข้าใจแบบว่าครบ4เดือนตอนนั้นมันคือ120วันแล้วอะ แล้วทีนี้ก็เหมือนว่า ครบ4เดือน เขาก็นั่นแหละ มาขอให้ช่วยงานต่อ เขาก็เลยขอว่า โอเค4เดือนมาบอกเรา เราไม่ผ่านทดลองงานแล้วนะ แต่ว่าขอให้เราอยู่ช่วยอีกเดือนหนึ่ง เพราะว่าเหมือนแบบคือเท่าที่เขาไม่ได้บอกเหตุผลจริงหรอกว่าแบบมันคืออะไร แต่คือเราก็รู้ว่ามันมีคนในบริษัทออกแล้วเขาหาคนมาไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วคนใหม่เพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกระจายงานอย่างแบบ คือมันคนไม่พอรองรับงานอ่ะ เขาก็เลยเหมือนแบบขอให้อยู่ช่วยอีกเดือนนึง แล้วตอนนั้นแหละคือเป็นโมเมนต์ที่เราถามเลยว่า อีก1เดือน แต่ก็คือเขาบอกเราว่าครบ4เดือนนี่คือ ไม่ผ่านนะ แต่แทนที่จะให้ออกเลยเหมือนตอนแรกที่บอกไว้ว่าถ้าแบบเราทดลองงานต่ออีก1เดือนแล้วแบบไม่ผ่านจะให้ออกเลย ขอให้อยู่ช่วยงานอีกเดือนนึง ก็คือเข้าใจปะตอนนั้นมันเกิน120วัน ถ้าอยู่อีกเดือนนึงก็คือ5เดือน ยังไงมันก็เกิน120วัน เราก็เลยเหมือนตอนนั้นล่ะ เราก็เลยเหมือนถามให้มันแบบรู้ไปเลยอะว่า โอเคค่ะ คืออยู่ช่วยได้ แต่ว่า คืออันนี้จะ ให้ จะได้เงินชดเชยไหมคะ แล้วก็คือตอนแรกเขาจะไม่ให้ เพราะเหมือนแบบว่า เขาก็พูดเหมือนว่านี่อารมณ์แบบเหมือนแบบบริษัทช่วยเราเลยนะ ที่แบบเขาแบบยืดอายุการ ทดลองงานออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบพูดให้บริษัทดูดีอะว่าเหมือนแบบบริษัทช่วยเราเลยนะ แต่ความจริงเข้าใจปะถ้าเขาให้ออกเลยเราก็แค่ไปหางานใหม่ มันก็แค่นั้นไง แต่เขาเป็นคนยืดเรามาจนมันจะ5เดือน เราก็เลยถามเขา เราก็แบบว่า แต่เราก็คือค่อนข้างหนักแน่นเราก็บอกว่าโอเคค่ะ เอาตามกฎหมายอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนคงไปปรึกษากัน อันนี้ก็แบบมันเป็นบริษัทค่อนข้างเล็กเนาะ แล้วเขาก็เหมือนไปปรึกษากัน แล้วก็หายไป แล้วเขาบอกโอเคครับ อ่ะ ตามกฎหมาย ก็คือเหมือนตอนนั้นก็คือครบ4เดือนนะ เราก็ตกลงว่าโอเค เราจะทำต่อเดือนที่5ให้ ก็คือจะอยู่ช่วยอีกเดือนนึง แต่ว่าเราต้องได้เงิน ทดลอง เอ้ย เงิน เดือน1เดือนใช่ไหม แล้วก็เงินชดเชยอีก1เดือน เพราะเราทำเกิน120วันแล้ว ก็คือนั่นแหละจบ แต่อันนี้ก็คือมันไม่มีค่าบอกกล่าวล่วงหน้านะ เพราะเขาก็บอกกล่าว ก็คือคุยกันล่วงหน้าเดือนหนึ่งแหละว่าโอเครู้ว่าจะสิ้นสุดอีกเดือน1เดือนข้างหน้านะ อะไรเงี้ย ก็เป็นการบอกกล่าวล่วงหน้าแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนแบบ คือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นแบบ เป็น basic knowledge ที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรานะก็เวลาดูสัญญาดูดีๆนะคะ เพราะว่าบางที่มันจะเซ็นว่าแบบถ้าแบบไม่ผ่านทดลองงานห้ามฟ้องร้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือ มันเราก็เคยเจอว่าแบบเออไม่ผ่านทดลองงานห้ามฟ้องเราก็ถาม HR เลย แต่ HR ก็บอกว่าโอเคมันเอ้ยฟ้องได้ฟ้องได้อะไรเงี้ย แต่ก็คือต้องดูว่าถ้าทดลองงาน 3 เดือนอ่ะมันก็ฟ้องไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันยังไม่ครบ 120 วัน แต่ว่าถ้ามันเกิน 120 วันอ่ะมันสมควรจะต้องแบบฟ้องร้องได้อะไรเงี้ย คือก็ต้องดูสัญญาให้ดีแล้วก็คือ อยากให้ทุกคนแบบ กล้าถามแบบว่า เออ อันนี้แบบ ได้เงินชดเชยไหมถ้ามันเกิน 120 วันหรือแบบได้ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าไหม คือมันเป็นสิทธิ์ของเราอะค่ะ ที่จะสามารถถามได้ กรณีถ้าเขาไม่จ่ายจะทำไง ก็คือฟ้องกรมแรงงานค่ะ ขั้นตอนมันไม่ยากนะ ก็คือเราเคยเจอที่หนึ่งอะมันไม่จ่ายประกันสังคมให้ แล้วคือตามกฎหมายคือถึงเราจะเป็นพนักงานหรือแบบ เป็น full time part time contract อะไรเงี้ย คือเขาก็ต้องจ่ายกฎหมาย เออ ต้องจ่ายประกันสังคมให้ใช่ป่ะ เพราะตามกฎหมายมันระบุ แต่เขาด้วยความที่แบบบริษัทมันเยอะอะมันก็จะมีแบบลู่ทาง คือแบบเขาก็อาจจะตรวจสอบไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อย่างเราอะเคยตอนทำ full time กับ part time เนี่ย ก็เคยแบบเจอบริษัทที่แบบบริษัทดีเขาก็จ่ายให้อะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีเงื่อนไข เช่นแบบเราตกลงกันว่าโอเค เราจะไม่เอาประกันสังคมนะ คุณไม่ต้องจ่ายเราก็จะไม่จ่ายอะไรเงี้ย ก็คือมีนะ คนรู้จักก็คือมีที่แบบเหมือนทำเป็นงาน contract อะไรเงี้ยแล้วตกลงว่าจะไม่เอาประกันสังคมเพราะแบบไม่อยากให้โดนหักเงิน มันก็คือแล้วแต่ว่าจะตกลงกันแต่ปกติอะมันก็คือถ้าไม่ได้ตกลงกันว่าแบบจะไม่เอาอะไรเงี้ยมันก็ต้องจ่ายเพราะว่าตามกฎหมายแล้วอะมันควรจ่ายใช่ไหม แล้วก็ อ่ะเหมือนตอนนั้นก็คือที่เราทำอะเราก็คือเข้าไปเว็บไซต์กรมแรงงานมั้ง แล้วก็เหมือนแบบเข้าไปส่งเรื่องร้องเรียนว่าโอเค บริษัทนี้ตื้อตื้อตั้งอยู่ที่จื้อจื้ออะไรเงี้ยเลขจดทะเบียน แล้วก็ ไม่แบบทำการจ่ายเงินค่าประกันสังคมให้อะไรเงี้ยแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปตามเรื่องต่อเองเลยแล้วก็แบบคู่กรณีก็อาจจะแบบติดต่อมาเพื่อไกล่เกลี่ยหรือแบบคุยตกลงกันเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ คือมันก็จะมีแบบหลายกรณีนะเช่นแบบบริษัทหักค่าประกันสังคมไปแต่แบบไม่เอานำจ่ายหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ แบบพวกค่าชดเชยอะไรเงี้ย ถ้าจะเห็นตามข่าวบ่อยๆก็คือเขาก็ต้องไปร้องเรียนทางนี้กันเนาะแบบอย่างเช่นแบบอยู่บริษัทแบบโรงงานปิดอะไรเงี้ยไม่ได้ค่าชดเชยหรือแบบ ได้ค่าชดเชยไม่ครบอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นทางที่ไปร้องเรียนกัน ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะมันมีในอินเทอร์เน็ตมีในเว็บไซต์กรมแรงงาน สามารถไปหาดูได้นะคะ คือเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะแต่อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่เคยเจอมา วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากฟังเรื่องอะไรก็ถ้าเราแบบรู้เราก็จะมาแบบเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ก็คือเราขอเล่าประสบการณ์ตัวเองก่อนละกัน หวังว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย